โอเค ตรงนี้นะครับคือแก่งช้างหมอบนะครับ
แก่งช้างหมอบ
แต่ก็มีเรื่องเล่านะ แต่ก่อนนู้นนะแต่ก่อนชื่ออะไรนะครับ
แก่งอีข่า
แก่งอีค่านะครับ ความหมายของค่านี่เป็นชนเผ่าหนึ่งของ กลุ่มชน
ของเผาข่าชนเผาข่า
เป็นคนชนเผ่าข่านะ
ที่ตายแล้วไหลติดน้ำไปไหลมาติดอยู่ตรงนี้
อ๋อเป็นผู้หญิงอ่ะเผ่าข่าเนี่ยไหลมาติดตรงนี้นะ
เป็นผู้หญิง ก็เรียกว่าอีข่าแก่งอีข่า
อืม อีค่าอ๋อโอเค แล้ว
แล้วมาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้มันดูดี
ก็คือเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นแก่งช้างหมอบ
แก่งเป็นแก่งช้างหมอบ ก่อนที่จะเจอฟอสซิลช้างไหมครับ
ตรงนั้นเจอมานานแล้ว
เจอมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไร
ไม่ได้ตั้งชื่อ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกัน
ก็เลยเอาตรงนั้น มารวมกันมาตั้งชื่อด้วย
อ๋อผมนึกว่ามีแบบก้อนหินอะไรเป็นรูปลักษณะช้างหมอบแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค
แต่ให้มันดูดีเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นช้างนั่ง ที่กงพนังช้างนั่ง
ฝั่งตรงข้าม ตรงไหนครับ
โขดหินใหญ่ๆที่มองไปนะ แต่ก่อนเขาจะมองเป็น เหมือนรูปช้างนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ๋อไอ้ที่เราไปใช่ไหมดอนม้า
มันมี ไม่ใช่ดอนม้าก็ดอนม้านี่เขียวๆนี่ดอนม้า
อ๋อดอนม้าก็ดอนม้าอ๋ออ๋อไปอีกใช่ไหมครับ
โน่นฝั่งโน้นเลยนะฝั่งโน้นเลย
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งลาว
โขดหินใหญ่ๆฝั่งโน้นน่ะที่มองเห็น
อ๋อฝั่งลาวแล้วโอเคโอเคครับ
เขาเรียกว่า กงพนังช้างนั่งตรงนั้น
กงพนังช้างนั่งอ๋อ
มันเป็นท่ากงพนัง
ครับ
แต่ก่อนเขาจะมองไปเห็นเหมือนกับช้างนั่งอยู่ มองไปเห็นโขดหินน่ะเหมือนกับช้างนั่งอยู่
อ๋อ ต้องได้มุมมันนะกงพนังแปลว่าอะไรครับกงพนังความหมายมัน
กงพนังความหมายมันเนาะ
อ๋อ <chuckles>
มันไม่รู้ <laughs> เพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่รู้ความหมายฝั่งโน้นว่าเขาเรียกอะไรกงพนัง
อืมกงพนังใช่ไหมครับอืม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เอ๊ะ
ไม่มีหรอก
แล้วดอนตรงนี้ดอนตรงนี้แต่ก่อนนี้มันชื่ออะไรครับมีชื่อดอน
เขาเรียกดอนอีคุยดอนคุย
ดอนคุย
ดอนอีคุย
อีคุย
อีคุย
อันนี้ก็จะเป็นชนเผ่าอีกไหมครับ
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ดอนอีคุย
อืม
ดอนขี้เฮีย
ขี้เหียนเนี่ยคือที่มันมีก้อนหิน
น่ะ ฝั่งโน้นฝั่งถัดน้ำนั่นดอนขี้เฮีย
โอเคที่มันมีก้อนหินน่ะสูงๆครับ
ตรงโขดหินสูงเนี่ยแถวนี้เขาเรียกว่าถ้ำเจีย
ฮะ ถ้ำเจีย
เป็นถ้ำเจียที่มีอีเจียไปอาศัยอยู่แถวถ้ำนะ เขาเรียกว่าถ้ำเจีย
อ๋อค้างคาวอ๋ออีเจียภาษาอีสานก็คือค้างคาวใช่ไหมอ๋อ
ข้างคาว ตรงนี้ก็เรียกดอนหม้อขางเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เลยนะครับโอเคใกล้ๆเนี่ย
ตรงนี้ดอนหม้อขางมันจะมี เหมือนกับหม้อกระทะเนี่ยมันเป็นหลุมอยู่เหมือนกับกระทะ เนี่ยดอนหม้อขาง
เหมือนกระทะอ๋อเดือนดอนหม้อ
ดอนหม้อขาง
ขางอ๋อโอเคครับ
ตรงนี้ก็ดอนบักบอด
อันไหนครับ
เนี่ย
ไอ้ที่เห็นเป็นแก่ง
กำลังโผล่เนี่ย <laughs>
นี่อะไรครับ ดอนอะไรนะครับ
ดอนบักบอด
ดอนบักบอดอ๋อครับ
ถ้าเรียกอีก อีกคนหนึ่งบางทีเขาเรียกว่าดอนไข่แค่นะดอนไข่จระเข้
อ้อมี
มันมีรูปไข่เหมือนไข่จระเข้รูปหนึ่ง
อ๋อมีรูปเฉยๆอ๋อเป็นคล้ายๆก็คือเหมือนไข่
โอ้ยก้อนเป็นก้อนหินเลยแหละเหมือนกับ เราก็เรียกเป็นไข่จระเข้เลย
อ๋อไอ้ตรงดอนตรงนี้นะครับอ๋อโอเค
เนี่ยตรงนี้นะมันยังไม่โผล่นั่นนะ
อ๋อครับครับ
แต่ถ้ามันโผล่นี่จะเห็นเลยเหมือนกับรูปไข่
อ๋อโอเค
ใหญ่ ใหญ่มาก
แล้วก็จะมีดอนม้าตรงนู้นที่มันเขียวๆใช่ไหม
ดอนม้าเขียวๆนะ บุงตรงนั้นเขาเรียกว่าบุงซวยเนี่ยบุงที่เข้าไปนะ
อาบุงซวย อาเห็นเล่าว่าเป็นไอ้ ปลาบึก
ปลาซวยไม่ใช่ปลาบึก
ปลา ปลาบึกปลาบึกกับปลาซวยสรุปว่ามันเหมือนกันไหมครับ
ตระกูลเดียวกัน
อ๋อ
แต่ปลาซวยเนี่ย มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ปลาบึก คนละตัว คนละตัวนะปลาซวยกับปลาบึก
อ๋อเหรอครับ อ๋อผมยังเข้าใจว่าคนตัวเดียวกัน
ไม่ใช่คนละตัวเลยปลาซวยกับปลาบึก
เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
คล้ายๆกัน
ตัวใหญ่คล้ายๆกันเลย อ๋อครับแล้วช่วงนี้มีไหมครับ
อุ้ยปลาซวยหายากแล้วไม่ค่อยเห็นแล้ว
อ๋อตอนนี้หายากแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
อืมก็คือไอ้ตรงแอ่งนั่นนะครับแอ่งอาโอเค
แดงนี่
แอ่งอืม
ที่เขาเรียกว่าบุ่งซวยเนาะ
ครับ
คือปลาซวยใหญ่น่ะ มันติดอยู่ตรงนั้นน่ะเวลาน้ำลดน่ะ
ฮะ
มันออกไม่ได้
อ๋อ โอเคมันก็เลยเหมือนซวย
มันก็เลยเป็นปลาตัวใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำนี่แหละมันติดอยู่
ครับ อืม
ชาวบ้านก็เรียกว่าปลาบุ่งปลาซวย
อืมครับ
ก็เรียก ก็ตั้งชื่อบ้านตรงนั้นว่าบ้านบุ่งซวยเลยแหละ เป็นชื่อบ้านเลยนะ
หมายถึง
เนี่ยบ้านต่อกันเนี่ย
ถัดไปเนี่ยนะครับ อ๋อบ้านบุ่งซวย
ที่จริงนะบ้านนี้ก็เป็น หนึ่งของบ้านบุ่งซวย
ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะ
ก็แยกออกจากบ้านบุ่งซวย
อ๋อโอเคเอ๊ยตรงนี้บ้านอะไรครับ
แต่ก่อนนั้นเรียกบ้านบุ่งซวยน้อย
บุ่งซวยน้อย
ที่เริ่มแยกกันนะ
ครับๆ
แต่พอมาแบ่ง เมืองออกมาเป็นบ้านห้วยยางแตกต่างตั้งชื่อใหม่ตามเนี่ยห้วยข้างๆเนี่ย
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
ลำห้วยยาง
ห้วยอ๋อห้วยข้างๆเนี่ยห้วยยางนะโอเคอยู่ตรงเนี้ยครับทางลงนี่เองอา
ลำห้วยยาง ก็เลยฉีกออกมาจากบุ่งซวยน้อยเป็นห้วยยางหมู่10
ห้วยยางหมู่10อ๋อบุ่งซวยโอเคมีตำนานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อู้เยอะ จระเข้นี่ แถวริม เยอะ
คือหมายถึงมีจริงเหรอครับ
มีจริง
แต่ก่อนนี่มีเลยใช่ไหมครับอ๋อตะเข้น้ำจืด
มีจริง
ตรงนี้ริมโอ้โฮแต่น้ำเชี่ยวอ๋อแต่ตรงนี้มันเป็นบึงเนาะมันน้ำนิ่งนี่น่ะ
นะ น้ำนิ่งนะมันจะอยู
อ๋อโอเค่
แถวนั้นนะ
ไอ้ตรงบึงซวยเนี่ยนะครับ
ตรงบุงซวยเนี่ยแต่ก่อนนั้น
อ๋อ
วิคุ้มไม้น่ะมันเยอะกว่านี้นะ
ครับ
แต่ก่อนนั้นมันไม่นี่มันบางหมดแล้วแต่ก่อนนั้นมันจะเป็นป่าทึบ
อ๋อใช่ครับตอนนี้มันเหมือนมันล้นๆอะครับ
แต่ก่อนเป็นป่าทึบเนี่ยแถวตะไคร้น่ะต้นไคร้น่ะที่เป็นเขียวแถวริมน้ำน่ะ
ครับ
มันจะหนาตึ๊บเลยเนี่ยแถวนี้ยังตึ๊บเลยแถวริมนี้ตึ๊บเลยเนี่ย ไอ้ จระเข้นั่น คนแก่พูดให้ฟังนะ เอาหมาน้อยเนี่ยลงมาเนี่ย
ฮะ
มาบิดหูมันเนี่ยให้มันร้องนะ
อืม ก็จะตามมาเลย <chuckles>
โดดลงมาเลยดึมตั้มดึมตั้มดึมตั้มลงมาเลย
ผมถามหน่อยตอนเด็กๆพี่เคยเห็นไหมไอ้เข้
ผมไม่ทัน
ไม่ทันโอ้โหนี่ขนาดพี่ยังไม่ทันเลยเหรอแปลว่ามันโอ้โหมันสูญพันธุ์ไป
นะ โอ้ย
เกลี้ยง
นานแล้ว
น่าจะโดนล่าด้วยเหรอมั้ง <chuckles>
ไม่มันไปแบบ กาลเวลามันผมว่า
เออแต่อย่างว่าเนาะเวลาน้ำโขงท่วมมันก็น้ำแรงนะมันก็ท่วมมิดตรงนั้นนะ
ลูกพญานาคเนี่ย ลุงกลาง
ครับ
คนเก่านะ
ครับ
จับเอาไปไว้บนบ้าน
อืม
เอาไปขังใส่ตุ่มโอ่งมังกรนะ
ครับ เว้ย
กลางคืนเนี่ย คนแถบนี้นะไม่ได้นอนเลย มันร้องหาลูกมันไอ้พญานาคนะมีจริงมีจริงผมเชื่อว่ามันมีจริง
เสียง อืม แล้วแถวนี้มีนี่ด้วยไหมครับบั้งไฟพญานาคอะช่วง ออกพรรษาครับ เพราะแนวน้ำโขงอะอย่างรู้สึกแถว ตรงโขงเจียมบ้านตะมุยอะไรเงี้ยพอมีแต่ว่ามีไม่เยอะอ๋อแต่ตรงนี้ไม่เห็นใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ มีแต่อยู่ในความฝัน
<chuckles> แต่ว่าอย่างว่านะสร้างเขื่อน
ได้ยินเพราะอะไรหนึ่ง คนมาเล่นน้ำเนี่ย
ครับ
ตกน้ำตาย
อือฮึ
ตายบ่อย ตายแล้วหาศพกันไม่เจอ ก็ใช้
ไสยศาสตร์
มนุษย์กบ
อืม
พวกดำน้ำเนาะ ลงมาดำมาหากัน วันหนึ่ง2 วัน3 วัน ดำลงไปเรื่อยจนไปถึงตรงนั้น
อืมครับ
เขาลงไปลึกที่สุดเขาบอก เขาขึ้นมาเขาไม่กล้าลงไปอีกเขาบอกว่าตรงนั้น โอ้โห
น่ากลัวใช่ไหม
เป็นวังเลยเขาบอกว่าเหมือนวังเลย เหมือนที่อยู่ของ คนใต้บาดาลเลยนะเขาบอก
อืมครับ อ๋อก็แปลว่าคนที่ มันนักประดาน้ำที่งมศพอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อครับ
เขาลงไป แต่คนเราลงไปลงอยู่แล้วแหละ <laughs> น้ำมันลึก
ไม่เคยมี
น้ำมันลึกไม่กล้าลงเลย โอ้ยเยอะเรื่องเล่าผู้เฒ่าโบราณเล่าให้ฟังอยู่โอ้ย อีกหลาย แต่เรื่องพญานาคนี่ มีจริงจนลุง เก่าๆลุงกลาง
หมายถึงว่ายน้ำข้ามไปว่าข้ามมา
ว่ายน้ำข้ามไป
อ๋ออย่างว่านะคน
เด็ก
ริมน้ำก็ต้องว่ายน้ำเป็น
เด็กในหมู่บ้านเนี่ยตอนเย็นต้องมาเล่นน้ำที่นี่
ครับโอ้แต่มันก็เที่ยวเหมือนกันนะครับ
อุ้ยแต่ก่อนน้ำมัน ไม่ขนาดนี้ อยู่บ้าน เวียดยัง
แล้วตอนที่เอางัวควายข้ามไปเนี่ย
น้ำลดกว่านี้
ช่วง ลดกว่านี้คือต้องเดินได้
ลอยน้ำ
อ๋อก็ต้อนเป็นลักษณะการลอยน้ำข้ามไปโอ้โห
ไปกินหญ้าตรงนั้นน่ะ
โอ้มันก็ไม่ปลิวเนาะ
หน้าแล้ง ไม่ปิ้วปิ้วมันก็ลงไปแค่นั้นก็เข้าตรงนั้น
อ๋อเพราะว่าหน้าแล้งมันก็น่าจะพอเห็นสันดอนทรายมากกว่านี้นะครับ
เห็น
แต่ว่า แล้งจริงๆอ่ะที่พี่เคยเห็นน่ะ ตรงนี้มันสามารถเดินข้ามได้ไหมครับ
เดินข้ามได้เลย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เดินข้ามได้เลย
อ๋อไม่ใช่ตรงนู้นนะ
ตรงโน้นก็ข้ามได้
อ๋อแต่ไม่ใช่ตรงแก่ง
แต่ตรงนี้จะเป็นแอ่
ฮะ
งน้ำลึกตรงนี้เนี่ย
อ๋อไอ้ตรงหัวแก่งเนี่ยนะอ่าผม
ตรงนี้จะเป็นน้ำลึก
ก็เป็นไปได้เพราะมันโดนเซาะ
จะเป็นแอ่ง
ด้วยน้ำอ๋อครับ
จะเป็นแอ่ง
แต่คือเหนือไปหน่อยก็จะเป็นทราย
ตรงนั้นอาจจะเป็นคันหินเดินข้ามได้
อ๋อครับ
ตรงนี้ก็ข้ามไปได้
แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับอืม
ตรงนี้ข้ามได้ไปหาต้นไม้ตอไม้สองตอน่ะเดินข้ามไปเลย
ครับ อ๋อ โอ้เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนเยอะ ระบบนิเวศเปลี่ยนเยอะ
เห็นบอกว่าปลาก็น้อยลงด้วย
ปลาอุ้ยลดเยอะแต่ก่อนเนาะ ปลาเนี่ยมาแค่นี้เนี่ยหากินแถวนี้ก็ พอกิน
เหลือเฟือนะพี่เหรอ เอออย่างว่าแล้วโอ้แย่เลย
เนี่ยหาปลามาตั้งแต่เด็ก ที่เอา
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่หาปลา คือตอนนี้อาชีพหลักคือ ประมงน้ำจืดหาปลาอย่างนี้ด้วยไหมครับ หรือว่ามีอาชีพอื่นด้วยไหมพี่
ต้องทำ